แบบเซนวันนี้คือวันที่ 7 มกราคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมกงอันหรือโกอาน ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็จะเริ่ม อ่านข้อที่ 606 ถึง 615 รวม 10 ข้อนะครับ ซึ่งก็เป็น คำสอน เวยหลางนะครับ คำสอนเวยหลาง หรือคำสอนปรมาจารย์เวยหลางหรือหุยเนิ้งนะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้คัดมาที่ได้นำมาจากหนังสือ คำสอนเวยหลางโดย ท่าน พระอาจารย์ พุทธทาสภิกขุนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มข้อที่ 606 606 บอกว่าไม่มีอะไร นอกเหนือไปจากจิตนะครับตอนที่ 1 วงเล็บ 1ถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางโน้น มุ่งกระทำความก้าวหน้าด้วยการดูการฟังการรู้สึกและ การคิดนึกอยู่ เมื่อถูกหลอกโดยสัญญาทั้งหลายหมายถึงเมื่อจิตของเธอเองหลอกตัวเธอเองแล้ว ทางที่เธอจะเดินตรงไปยังจิตโน้น ก็จะถูกตัดขาดออกและเธอก็จะหาทางเข้าไม่พบ พวกเธอ จงเพียงแต่มองให้เห็นชัดว่า แม้จิตที่เธอคิดว่าเป็นจิตที่แท้จริงนั้น จะเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวรวมอยู่กับสัญญาเหล่านี้ก็ตาม มันก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาเหล่านี้ แต่ก็ไม่ได้แยกออกไปต่างหากจากสัญญาเหล่านี้ เธอไม่ควรตั้งต้นด้วยการใช้เหตุผลไปจากสัญญาเหล่านี้หรือยอมให้มันก่อความคิดปรุงแต่งขึ้นมานะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ว่าไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากจิตทุกอย่างก็เป็นจิตจิตก็คือความคิดปรุงแต่งนะครับ กับความไม่คิดเรียกว่าจิต จิตคิดปรุงแต่งหรือจิตไม่คิดปรุงแต่งเรียกว่าความไม่คิดนะครับ ต่อไปข้อที่ 607ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากจิตตอนที่ 2นะครับ แม้กระนั้นเธอ ก็ไม่ควรแสวงหาจิตหนึ่งนั้น ในที่ต่างหากไปจากสัญญาเหล่านั้น หรือละทิ้งสัญญาเหล่านั้นเสีย ในการคิดค้นธรรมนั้นของพวกเธอ พวกเธออย่าแก้เก็บมันไว้และอย่าทิ้งมันเสีย หรือพวกเธออย่าอยู่ในมันและอย่าแบะแยกไปจากมัน เบื้องบนก็ตามเบื้องล่างก็ตามและรอบๆตัวเธอก็ตามสิ่งทุกสิ่งย่อมมีอยู่เองตามปกติ เพราะว่าไม่มีอะไรอยู่ภายนอกพุทธภาวะ นั่นก็คือไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากจิตที่คิดและไม่คิดปรุงแต่งนะครับ นี่คือข้อ 607 นะครับต่อไปข้อ 608 จิตและธรรมเป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อชาวโลกได้ฟังคำกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงถ่ายทอดธรรมคือจิต พวกเขาพากันหมดเหมาเข้าใจว่ามีอะไรบางสิ่ง ที่จะต้องบรรลุถึงหรือเห็นแจ้งต่างหากไปจากจิต และเพราะเหตุนั้น ผู้คนจำนวนมากจึงได้ใช้จิต เพื่อแสวงหาหลักธรรมคำสอน โดยไม่รู้ว่าจิตและธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ใครๆพากันแสวงหานั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งเดียวกัน จิตนั้นไม่ใช่สิ่งซึ่งอาจนำไปใช้แสวงหาสิ่งอื่นนอกจากจิต เพราะหากกระทำเช่นนี้ดังนั้น แม้เวลาล่วงไปแล้วเป็นล้านล้านก็กลับ วันแห่งความสำเร็จก็ยังไม่โผล่มา ให้เห็นอยู่นั่นเอง และการทำ ตามวิธีนั้นไม่สามารถจะนำมาเปรียบเทียบกันได้ กับวิธีแห่งการขจัดความคิดปรุงแต่งโดยฉับพลัน เพราะว่านั่นแหละคือตัวธรรมอันเป็นหลักมูลฐาน นี่คือข้อที่ 608 จิตและธรรมเป็นสิ่งเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อที่ 609 บุคลาธิฐานแห่งการบรรลุธรรม เหมือนอย่างที่มีผู้กล่าวว่านักรบคนหนึ่ง เขาลืมไปว่าได้ประดับไข่มุกของตนไว้ที่หน้าผากตัวเองเรียบร้อยแล้วกลับเที่ยวแสวงหามันไปที่ทุกหนทุกแห่งเขาอาจจะเที่ยวหาไปได้ทั้งทั่วโลก แต่ก็ไม่อาจจะพบมันได้แต่ถ้าเผอิญมีใครสักคนหนึ่งซึ่งรู้ว่านักรบคนนั้นทำผิดอยู่อย่างไร แล้วชี้ ไข่มุก ที่หน้าของเขาเพื่อให้เขาเห็น นักรบคนนั้นก็จะเกิดความรู้สึกแจ้งขึ้นมาทันทีทันใดนั้นว่าไข่มุกได้อยู่ที่นั่นแล้วตลอดเวลา นี่คือข้อที่ 609 บุคลาธิฐานแห่งการบรรลุธรรม ต่อไปข้อ610 ไม่มีสิ่งใดที่ต้องแสวงหาและกระทำ เรื่องของพวกเธอก็เป็นฉะนั้น คือถ้าพวกเธอซึ่งเป็นนักศึกษาเรื่องทางโน้น กำลังสำคัญผิดเกี่ยวกับจิตจริงแท้ของตัวเอง คือจับฉวยความจริงไม่ได้ว่าจิตนั่นแหละคือพุทธะ ดังนี้แล้วพวกเธอก็จะต้องเที่ยวแสวงหาพุทธะนั้น ไปในที่ทุกหนทุกแห่ง เฝ้าสารวนอยู่กับ การบำเพ็ญวัดปฏิบัติ และการเก็บเกี่ยวผล ของการปฏิบัติมีประการต่างๆมัวหวังอยู่แต่การที่จะบรรลุ ถึงซึ่งความรู้แจ้ง โดยการปฏิบัติที่ค่อยๆคืบคลานไป ด้วยอาการเฉกเช่นนี้เท่านั้น แต่แม้ว่าเธอจะใช้เวลาแสวงหาด้วยความขยันขันแข็งอยู่ตลอดเวลาเป็นกับกับ เป็นกับกับก็คือเป็นพันปีหมื่นปีนะครับ พวกเธอก็ไม่อาจจะรู้ถึงความ พวกเธอก็จะไม่บรรลุถึง ด้วยความขยันขันแข็ง อยู่เวลาเป็นนับเป็นกับกับพวกเธอก็ไม่สามารถที่รู้ถึงทางโน้นได้เลย นี่คือ ไม่มีสิ่งใดที่ต้องแสวงหาและกระทำนะครับ ต่อไปข้อที่611ไม่มีสิ่งใดที่ต้องแสวงหาและกระทำเป็นตอนที่2นะครับ วิธีการอย่างนี้ไม่อาจนำมา เปรียบเทียบได้กันได้ กับวิธีชนิดฉับพลันกล่าวคือการขจัดความคิดปรุงแต่ง โดยอาศัยความรู้อันเด็ดขาด ว่าไม่มีอะไรเลยที่จะตั้งอยู่อย่างไม่ต้องแปรผัน ไม่มีอะไรเลยที่จะอิงอาศัยได้ไม่มีอะไรเลยที่จะมอบความไว้วางใจได้ไม่มีอะไรเลยที่จะเข้าไปอยู่อาศัยไม่มีอะไรเลยที่ตั้งอยู่ในฐานะ เป็นผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำนี่คือข้อ611ที่ชื่อว่า ไม่มีสิ่งใดที่ต้องแสวงหาและกระทำต่อไปข้อ612แท้จริงแล้วเราตถาคต ไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไร ตอนที่หนึ่ง ต้องทำโดยการป้องกันไม่ให้ความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นมาได้เท่านั้น ที่พวกเธอจะสามารถรู้แจ้งเห็นจริงต่อโพธิ โพธิแปลว่าปัญญานะครับ และเมื่อเธอทำได้ดังนั้นเธอก็จะเห็นแจ้งต่อพุทธะซึ่งมีอยู่ในจิตของเธอเองตลอดเวลาได้จริง การดิ้นรนตลอดเวลาเป็นกับของหลักกับเหล่านั้น จะพิสูจน์ตัวมันเองให้เห็นว่า เป็นความเพียร เพียง อย่างเดียวนะครับ เป็นความเพียรที่เสียแรงเปล่าอย่างยิ่ง ไม่ โทษนะครับ เป็นความเพียรที่ เสียแรง เปล่าอย่างยิ่งนะครับนี่คือข้อที่612แท้จริงแล้วเราตถาคตไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไร ต่อไปข้อที่613แท้จริงแล้วเราตถาคตไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไร เปรียบเสมือนกับเมื่อนักรบผู้นั้นได้พบไข่มุกของเขาแล้วเขาก็เพียงแต่ค้นหาสิ่งที่แขวนอยู่ที่หน้าผากของเขาเอง มาตลอดเวลาแล้วเท่านั้นและเหมือนกับ การพบไข่มุกของเขานั่นเอง ที่แท้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำเกี่ยวกับความเพียรของเขา ที่ไปเสี่ยวสร้างสมสิ่งต่างๆในราชสำนัก ที่หน้าผากของเขาเหล่านั้นและเหมือนกับการพบไข่มุกเขานั่นเองที่แท้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องทำเกี่ยวกับความเพียรของเขา ที่ไปเที่ยวค้นหามันทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าโดยแท้จริงแล้วเราตถาคต ไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรจาก การตรัสรู้ที่สมบูรณ์และไม่มีอะไร อื่นยิ่งกว่า นี่คือคำตรัสของพระพุทธเจ้านะครับ ต่อไป ข้อที่614ตัวตนมิใช่ไม่มีอยู่จริง ตัวตนมิใช่ไม่มีอยู่จริงมิใช่มีอยู่จริง พระพุทธองค์ทรงเกรงว่าประชาชนจะไม่เชื่อคำตรัส ที่ว่าเราตถาคต ไม่ได้บรรลุมรรคผลอะไรจากการตรัสรู้ที่สมบูรณ์ พระองค์จึงทรงดึงความสนใจมายังสิ่งที่มนุษย์สามารถเห็นได้ โดยการเห็น5วิธีและสิ่งซึ่งมนุษย์พูดกันอยู่แล้วด้วยคำพูด5วิธีหยุดกันดังนั้นคำกล่าวนี้ จึงไม่ใช่คำพูดพล่อยๆแต่ประการใดเลย แต่ ได้เห็น เห็นห้าวิธีและมนุษย์ และสิ่งซึ่งมนุษย์พูดกันอยู่กันแล้วด้วยการพูดห้าวิธีดุจกันดังนั้นคำกล่าวนี้ จึงไม่ใช่คำพูดพล่อยๆแต่ประการใดเลย แต่ได้แสดงถึงสัจจะอันสูงสุดทีเดียวนักศึกษาเรื่องทางทางโน้นควรแย่ จะแน่ใจแก่ใจ ว่าธาตุทั้งสี่ที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายนั้น ไม่ได้ทำให้เกิดมีตัวตนขึ้นมาได้และตัวตนก็ไม่ใช่เป็นความมีอยู่จริง ต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับ วันนี้คือข้อที่10หรือข้อที่900ตัวครับข้อที่615ตัวตนไม่ใช่มีอยู่จริง ต่อนะครับ เพราะว่ามันว่างจากข้อเท็จจริงอันนี้เองทำให้ลงสันนิษฐานว่า ช่างกายนั้นไม่ใช่ทั้งตัวตน ไม่ใช่ทั้งความมีอยู่จริงยิ่งไปกว่านั้นและอีกส่วนประกอบ5ส่วนซึ่งประกอบขึ้นเป็นจิต วงเล็บตามที่รู้กันอยู่ทั่วไป ก็ไม่ก่อให้เกิดตัวตนหรือความมีอยู่แท้จริงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานลงไปได้ว่าจิตซึ่งเรียกกัน ว่าตัวตนนั้น ไม่ได้เป็นทั้งตัวตนและคำพูดของตนนะครับ เพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐานลงไปได้ว่าจิตซึ่งเรียกกันว่าตัวตนนั้นไม่ได้เป็นทั้งตัวตนหรือทั้งความมีอยู่จริง นี่คือตัวตนมิได้มีอยู่จริงตอนที่2จบนะครับเอาละครับ วันนี้ผมก็ใช้เวลา สั้นนะครับในการอ่าน10บท จบลงแล้วนะครับ ตั้งแต่ข้อที่606ถึง615นะครับ พรุ่งนี้ก็มาต่อ616เอาละครับท่านผู้ฟังท่านใดสงสัยอยากจะคุยอยากจะสอบถามปัญหาโลกุตตรธรรมหรือปัญหาเกี่ยวกับพุทธศาสนิกายเซนนะครับติดต่อผมที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับ และ 029397466 นะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ